ตลาดปองพลเส้นใกล้วัดหนามแดงครับครับเป็นบริษัทรับเหมาก่อสร้างครับอ่ามีมีพี่ที่เขาทำอยู่บางน้ำเปรี้ยวแนะนำให้ไปดูที่เกษตรพัฒนา มีคนแนะนำมาด้วยครับเขาบอกว่ามันมันดีดีกว่าอันที่ผมไปดูไว้
สวัสดีครับ ผม Kritsada เกษตรพัฒนาฉะเชิงเทรานะครับ วันนี้เรามาส่งรถไถเดินตามกันที่จังหวัดฉะเชิงเทราอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปพบกับลูกค้ากันเลยครับว่าลูกค้ามีความรู้สึกยังไงกับรถไถเดินตามกระทิงไวไฟของทางโรงงานเกษตรพัฒนาฉะเชิงเทรา สวัสดีครับ
ครับ
ครับก็นะครับวันนี้ผมและทีมงานเดินทางมาส่งมอบรถไถเดินตามกระทิงไวไฟนะครับให้กับคุณเอฟไม่ทราบคุณเอฟอยู่แถวไหนบริเวณไหนยังไงบ้างครับ
อยู่ตลาดปองพลเส้นใกล้วัดหนามแดงครับ
ครับ
อ่าแต่วัดหนามแดง
เป็นเป็นบริษัทด้วยใช่ไหมครับ
ครับเป็นบริษัทรับเหมาก่อสร้างครับ
ครับผม
ครับแล้วก็มีพื้นที่เหลือข้างหน้านิดหน่อยครับครับ
ก็คือมีโครงการทำทำนาด้วย
ใช่ครับ
ก็เลยอ่าจะซื้อรถไถมาใช้งาน
ครับ
ไม่ทราบรู้จักตัวรถจากช่องทางไหนครับ
อ่ามีมีพี่ที่เขาทำอยู่บางน้ำเปรี้ยวแนะนำให้ไปดูที่เกษตรพัฒนาครับ
อ๋อครับ
ครับแต่ผมก็ดูดูหลายที่แล้วไปดูหลายที่แล้ว
คือตอนแรกก็มีดูอยู่หลายรุ่น
นี่ได้ได้เข้า ครับ
ครับแล้วอะไรที่สุดท้ายทำให้เลือกคันนี้ครับ
ก็ผมเข้าไปดูที่โรงงานมาก็เห็นหลายอย่างหลายอย่างครับ
ครับ
แล้วก็มีคนแนะนำมาด้วยครับเขาบอกว่ามันมันดีดีกว่าอันที่ผมไปดูไว้
อ๋อครับผม
<laughs> ครับ ครับ
โอเคครับก็ยังไงวันนี้ทางผมและทีมงานก็ต้องกราบขอบคุณคุณเอฟมากนะครับที่เลือกใช้รถไถจากทางเกษตรพัฒนาขอให้คุณเอฟโชคดีนะครับครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ
ถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปสนุกๆแบบนี้นะครับ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้านล่างด้วยนะครับ หรือหากมีข้อสงสัยประการใด สามารถสอบถามที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลย ทางเรายินดีและเต็มใจให้ข้อมูลกับทุกๆท่าน หรือจะโทรมาหาเราก็ได้นะครับ ที่บริษัทโรงงานเกษตรพัฒนาฉะเชิงเทราจำกัด เบอร์โทร ศูนย์ สาม แปด ห้า เก้า สาม หนึ่ง สาม ห้า หรือจะแอดไลน์มาคุยกับเราก็ได้นะครับ ที่ ไลน์ ไอ ดี เกษตรพัฒนา K A S E T P H A T T A N A ถ้าชอบกดไลค์ มีใจก็เม้นมา อยากได้รถไถที่คุ้มค่า เกษตรพัฒนามีให้คุณ สำหรับวันนี้ผมและทีมงานได้ทำการส่งมอบรถไถเดินตามกระทิงไวไฟให้กับลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน แค่สั่งซื้อสินค้า เราไปส่งสินค้าให้คุณได้ทุกที่ ขอบพระคุณมากครับ